ถามว่าเอ๊ะเราวาดภูเขาไปทำไมทำไมภูเขามันถึงไปอยู่ในจิตใจของผู้คนแม้กระทั่งผมเนี่ยมองไม่เห็นเขาเลยอยู่อ่างทองแต่ผมก็วาดเขาจนได้
อืม อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือจริงๆในประเด็นหนึ่งผมก็ภาพภูเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนภาพประทับที่อยู่ในความรู้สึกของผู้คน
ครับ
อันนั้นผมหมายถึงความงามนะฮะความงามลำดับต้นเลยความงดงามนะครับ
ความงดงาม อ่า งดงามกว่าภูเขาเห็นความเขียว
ใช่ฮะ เห็นความเขียวเห็นความยิ่งใหญ่
อ่า เห็นเมฆเห็นหมอก
เห็นเมฆเห็นหมอก
ในจินตนาการ
ในจินตนาการครับประทับเข้าไปแล้วครับ
ครับ อืม
นั่นคือความงามนี่เป็นบริการแรกที่ธรรมชาติให้เราก็คือความสบายใจ
ครับ
ความรู้สึกสบายใจ
ครับ
ประเด็นต่อไปก็คือว่าภูเขานั้นมันมีประโยชน์อะไรนอกเหนือจากความยิ่งใหญ่ที่เราเห็นความงามที่เราเห็นไหม
อืม
อย่างนี้ครับ ภูเขาในเขตหนาวที่เราเห็นอย่างหิมาลัยอย่างเงี้ยหน้าหนาวเนี่ยเราจะเห็นหิมะจับอยู่
อ่า
นะครับหิมะนั้นเป็นแหล่งต้นน้ำของในเขตหนาวแต่ในเขตร้อนอย่างบ้านเราเนี่ยแหล่งต้นน้ำหรือว่าถังน้ำขนาดใหญ่ก็คือภูเขาครับ
ครับ ครับ ก็อยู่ที่ภูเขา
ก็อยู่ที่ภูเขาครับภูเขากับป่าที่ดีๆนะครับต้องหมายเหตุ
ครับ อ่า ครับ
นะครับภูเขากับป่าที่ดีๆเพราะฉะนั้น
ต้องมีป่าด้วย
ต้องมีป่าด้วยครับ
มีแต่เขาหัวโล้นเนี่ยมันก็เป็นถังน้ำไม่ได้
แล้วก็ไม่ใช่ครับ เป็นถังน้ำรั่วครับถังน้ำรั่วครับผม
เป็นถังน้ำรั่ว นะครับอาการนี้
ก็รั่วคราวนี้อย่างนี้ครับเขาก็หงเนี่ยแม้จะมีขนาดเล็กเราจะตั้งเอ้ยก็อีกแค่เขาลูกเดียว
ลูกเล็กๆอืม
เราจะไปแคร์ทำไม ภูเขาลูกใหญ่ๆกว่านี้ก็เคยหมดไปแล้วบนโลกใบนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดภูเขาทุกลูกถูกปฏิบัติอย่างนี้จะเป็นยังไงโลกใบนี้
ครับ อืม ครับ
โลกใบนี้ไม่มีภูเขาได้ไหมเป็นที่ราบทั้งหมดได้ไหมผมบอกได้เลยว่า
อ่า
จะกระทบต่อวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมของเราอย่างรุนแรง
ครับนั่นคือที่มา
นั่นคือที่มา
วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยสนใจที่จะศึกษาเรื่องเขาคอหงส์แล้วเพื่อจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเขาคอหงส์มันมีความสำคัญ
ครับผม ครับผม
กับเมืองนี้
ครับผม
สำคัญยังไงบ้างอาจารย์กับเมืองนี้
โอเคครับประเด็นแรกเลยเขาก็หงเนี่ยจริงๆแล้วธรรมชาติเนี่ยมีบริการที่ให้เราฟรีๆอยู่ 4อย่างตอนนี้ฟรีครับ
อืม ก็คือธรรมชาติให้บริการ
ให้บริการ
โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์
เขาเรียกว่าเป็น service ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ecosystem service บริการของระบบนิเวศ
ครับ อืม ครับ
อันที่หนึ่งนะครับคือทั่วไปเนี่ยป่าไม้กับภูเขาเนี่ยจะให้ก็คืออันที่หนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงความสวยงามเขาเรียกว่าบริการทางวัฒนธรรมทางใจ
ทางใจ อ่า
ศิลปะอะไรทั้งหลายแหล่เกิดจากงานเกิดความสวยงามเหล่านี้บริการที่สองก็คือ
ความสวยงาม ครับ
พันธุกรรมพืชและสัตว์ก็คือพืชและสัตว์เข้าป่าก็จะได้สมุนไพรมาได้อาหารมา
เป็นแหล่งเพาะพันธุกรรม
เป็นแหล่งเพาะพันธุกรรม
เป็นแหล่งสะสมเป็นแหล่งเพาะไว้
ซึ่งเรา ใช่ครับซึ่งเราสามารถจะใช้เทคโนโลยีปัจจุบันนี้ไปเอามาใช้ได้เลย
เข้าไปเอามาใช้ได้ อ่า
นะครับแต่ว่าเราต้องใช้อย่าง
ครับ
limit เหมือนกัน
ไม่ใช่ล้างผลาญ
ไม่ใช่ล้างผลาญใช้แบบที่เขาเรียกว่ายั่งยืนก็คือรักษาต้นทุนอยู่
อ่า พอเพียง อ่า ครับ
นะครับประเด็นที่3ก็คือว่ามันช่วยปรับสภาพแวดล้อม
อืม อืม
เช่นเมืองหาดใหญ่จินตนาการพิวุฒ เมืองหาดใหญ่หน้าร้อนเนี่ย
แอร์เต็มไปหมด
ครับผมแอร์เต็มไปหมดแดดมันจะสาดมาที่เมืองหาดใหญ่อากาศที่ร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น
อืม ครับ อืม
อากาศที่เย็นที่ภูเขาคอหงส์เนี่ยหนักก็จะลอยเข้ามาต่ำแล้วก็จะไหลเข้าเมือง
ลอยต่ำ อ่า
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องวัดและประเมินค่าทางเศรษฐศาสตร์ให้ได้
ครับ
นะครับอันนั้นคือเรื่องการปรับสภาพภูมิอากาศเรื่องน้ำครับน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เขาก็หงยังไม่เคยการมีประเมินเรื่องน้ำมาก่อนเลยที่เราใช้ประโยชน์แต่มอนั้นมีข้อมูลว่าปีหนึ่งตอนนี้เราใช้น้ำประมาณ3
อืม
ล้าน 2นะครับ
3.2 ล้านลูกบาศก์
ครับ3 ล้าน 2 3.2 ล้านบาทมูลค่าถ้าซื้
เอามูลค่าของเงิน
อ
ค่าซื้อน้ำ
ครับผม
ครับ
คราวนี้ถ้ารอบๆเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลที่จริงจังขึ้นสักนิดหนึ่งแล้วมีการเก็บข้อมูลเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า20 ล้านต่อปีหรือมากกว่านั้นอันนี้เฉพาะน้ำกินน้ำใช้นะครับ
อืม ครับ คือที่เราได้มาจากเขาคอหงส์
ครับผม
โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์
ครับผม ครับผม
อืม
ครับผมคราวนี้
ถ้าเราไปซื้อมาจากที่อื่นเนี่ยต้องใช้รอบๆไม่ต่ำกว่า20 ล้าน
ใช่ ใช่ครับคราวนี้คนรอบๆคนหาดใหญ่ถ้าอ้าวก็มอกินนี่ก็จะมาเกี่ยวอะไรกับคนหาดใหญ่
ครับ อืม ครับ
โอเคผมก็เลยบอกว่าถ้ามอไม่มีน้ำเขาก็หงมอต้องไปแย่งใครครับก็ต้องไปแย่งกับคนหาดใหญ่
ต้องแย่งคนหาดใหญ่ อ่า
ท่านั้นมันก็กระทบไปหมดเลยเพราะนั้นการพึ่งพาตนเองได้ในทรัพยากรแต่ว่าน้ำจากเขาก็หงเนี่ยไม่ได้กินโดยชาวมออย่างเดียวมันต้องท้นออกไปจากอ่างเก็บน้ำลงคลองอู่ตะเภา
อ่า ครับอืม
แล้วก็ไปที่ทะเลสาบสงขลาที่คุณวิชาญกำลังจะทำเรื่องนี้อยู่เพราะนั้นบริการต่อไปของเขาก็หงก็คือนอกจากจะให้แล้วมันยังปรับสภาพแวดล้อมของระบบอื่นด้วย
ครับ อ่า ครับ อาจารย์เคยวัดไหมครับว่าบนเขาคอหงส์เนี่ยความเย็นของอุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
โอเค
ในเมืองหาดใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ความต่างระหว่างระยะทางประมาณ2 กิโลขึ้นเขาคอหงส์กับเมืองหาดใหญ่เนี่ย
เอาอย่างนี้ครับเมื่อวันที่4เมษาเราจัดเขาหง Walk Rally ให้สภาอุตสาหกรรม
อ่า ครับ
ซึ่งเข้ามาเป็นเครือข่ายเรา
อืม
ในการทำกิจกรรมอนุรักษ์ สถานีเรียนรู้หนึ่งผมให้ผู้ที่เข้าร่วมวัดอุณหภูมิในป่า
อืม
ซึ่งวันนั้นน่าจะเป็นวันที่อุณหภูมิสูงสุด
ร้อนที่สุด
ร้อนที่สุดอุณหภูมิในป่าวันนั้น31องศาเซลเซียส
อ่า อืม
ไม่น้อยนะครับขนาดในป่านะครับโอเคผมพาเดินลงไปที่
ในป่า 31
ทิศด้านตะวันออกครับเมื่อกี้ที่เห็นในภาพครับที่โดนถางเดินไปตรงนั้นเลยครับ
อ่า อ่าครับ
แล้วก็อุณหภูมิวัดเอาไปเสียบบนตอไม้ใหญ่ๆที่โดนทำลายตอนนั้นอุณหภูมิ
อืม
41 ถึง 42 ต่างกัน
บนเขา
10 องศาเซลเซียส
บนเขา 31
ครับ
ข้างล่าง41
ครับข้าง
อืม
บนเขาอีกเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นป่าที่ถูกตัด
ครับ อ่า คนละมุมกัน
ลองจินตนาการถ้าเราอุณหภูมิไปตั้งวัดที่ถนนคอนกรีตในเมืองหาดใหญ่
เกือบ 50
ผมคิดว่า
45
ประมาณ 44-45 องศาเซลเซียส
45 อาจารย์ครับเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดถึงเรื่องพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์บนเขาคอหงส์เนี่ย
โอเคครับ
ก่อนหน้านี้มีความพยายามของมอที่จะเสนอต่อสมเด็จพระนางเจ้าหรือว่าสมเด็จพระเทพ
ครับ ครับ สประเทศครับ
เพื่อรักษาพื้นที่ไว้บางส่วนที่เป็นที่ของมอเนี่ย
ครับผม ครับผม
ไว้เพาะพันธุ์สัตว์เพาะพันธุ์พืชเนี่ย
ครับผม
บนเขาคอหงส์มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของภูเขานี้ในเรื่องพืชและสัตว์อาจารย์
โอเค โอเค ครับผม อย่างนี้ครับผมเท้าความที่ท่านนายกพูดเมื่อกี้นิดหนึ่งเขาก็หงเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนชิ้นเค้กถูกจับจองหมดแล้ว
เห
มอก็มี
มือนเค้ก
ครับผม
มอก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง
มอก็มีอยู่ส่วนหนึ่งครับประมาณ200กว่าไร่แต่การจัดการของมอเนี่ยเราในฐานะที่เป็นมหาลัย
200 ไร่
เราจริงๆแล้วมันมีบริบทของความเป็นอยู่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะมออาจจะอนุรักษ์ได้เต็มรูปแบบนะครับก็คือประกาศเป็นเขตอนุรักษ์ตั้งแต่
ครับ ครับ
2545
ก็คือ200ไร่ที่มอครอบครองอยู่เนี่ย
ครับผมเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไปแล้วครับ
ประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์
ครับผมไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้นในอนาคตไม่มีครับ
ไม่ตัดต้นไม้ไม่พัฒนาปล่อยเป็นป่ารก
ไม่มีครับปล่อยเลยครับคราวนี้ถามอะไรเป็นจุดเด่นมอนั้นมีพันธุ์พืชที่สำรวจตั้งแต่พ.ศ.
ครับ
2527 ถึง 2529 เราพบพันธุ์พืชประมาณ637ชนิด
บนเขาคอหงส์
แต่การสำรวจเพิ่มเติมณปัจจุบันเนี่ยพันธุ์พืชเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ไม่เคยสำรวจเลยแล้วพันธุ์พืชที่เป็นจุดเด่นเช่นมีต้นจิกคอหงส์ซึ่ง
ครับ
ศึกษาแล้วให้ชื่อโดยศาสตราจารย์ประนอมจันทรโณทัยที่อยู่มหาลัย ขอนแก่น
ครับ
นะครับอันนี้ไม่เคยพบที่ไหนมีลักษณะเด่น
ก็คือสิ่งที่ไม่เคยพบ
ไม่เคยพบครับเป็นชนิดใหม่เลย
เป็นพืชใน
ในประเทศไทยก็ถือว่ามีที่คอหงส์เท่านั้นครับผมที่เดียว
ที่เดียว ในส่วนของสัตว์
ในส่วนของสัตว์จริงๆต้องบอกว่าคอหงส์นั้น อาจจะไม่ใช่เป็นที่อยู่ที่เหมาะสมของสัตว์อีกต่อไปแล้วนะครับในความกดดันทั้งหลายถ้าไปคุยกับชาวบ้านหรืออะไรอาจจะมีเสือดำมีอะไรเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้
ครับ
ผมคิดว่าแม้เก้งก็หายากแล้วมั้ง
ครับ
พี่อุ๊ด ส่วนใหญ่ก็จะมีกระจงแต่ว่าก็
ยังมี
ยังมียังแต่ว่ายากลง
หายากลงทุกทีแต่ว่าก็เป็นแหล่งที่อยู่ที่สำคัญของพวกนกอีกประมาณเกือบจะถึง100ชนิดนะครับ
วันนี้เนี่ยอาจารย์ครับประเด็นสำคัญเนี่ยอยู่ที่เขาคอหงส์ไม่ได้เป็นพื้นที่สงวน
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์มีจำนวนไม่น้อยขายเปลี่ยนมือไปแล้วเนี่ยแต่ที่อาจารย์กำลังทำแต่ที่กลุ่มชาวบ้านกำลังทำเนี่ยคือเป็นการกระตุ้นเป็นการต่อลมหายใจขอความร่วมมือว่าให้ป้องกันไว้บางจุดรักษาไว้บางจุดมีจุดได้บางฐานนายกที่ปัจจุบันเนี่ยสามารถรักษาไว้ได้เนี่ยป่าไม่โดนทำลายมีเลือพื้นที่ทักเท้าได้
ตอนนี้ผมคิดว่าเกี่ยวกับเขาสั้นจริงๆอ่ะทำไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นหินอะไรกันมันชันเกินไปปลูกอะไรไม่ได้ส่วนนั้นแหละมันจะมีอยู่
แม่นว่าครอบครองไว้แต่เขาไม่ทำ
ครับพอทำอะไรไม่ได้
ลั่งขายเส้นนานารงค์เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ร่างกายนี่เขาจะเป็นเขตของทหารครับเป็นเขตของทหาร
ทหาร เขาไม่ทำไร
เข้าไปทำอะไรไม่ได้เลย
ครับในจุดของชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเคยคุยเคยข้อความร่วมมือกับชาวบ้านไหมครับว่า รักษาไว้สักจุดนึงเผื่อเป็นปอดเผื่อเป็นอะไรแบบเนี้ยมีไหมครับเคย
ครับคือตอนนี้กันเนี่ยเหมือนกับที่ กรมอนุรักษ์นะครับตอนนี้ก็พยายามรณรงค์และก็ขอร้องชาวบ้านว่าตอนนี้คืออย่าไปทำลายเลยนะตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือดีกับชาวบ้านตอนนี้เขา
ครับ
พยายามไม่ทำลายแหละตอนนี้พยายามไม่ไปปลูกยางปลูกอะไรแล้ว
ครับ
คือปล่อยมันขึ้นตามธรรมชาติแหละตอนนี้นะ
ครับ
ก็ใช้ได้พอสมควรนะตอนนี้คือคิดว่า มันก็คงไม่นานเลยต้องสมบูรณ์ขึ้นมานะเพราะ มันเป็นปัญหาว่า ไอ้ตรงนี้ถ้าสมมติว่าหน่วยงานภาครัฐแต่ว่าเขามีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยถ้าข้าไปช่วยเหลือในส่วนตรงนี้มั่งผมว่ามันจะไปได้ดีกว่านี้เลย
ครับพี่น้องประชาชนครับที่แลรายการปีราบกาบข้าวนะครับช่วงหลังนะครับถ้าสนใจอยากจะคุยด้วยนะครับหมายเลขโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอหรือว่าหลังรายการโทรทัศน์เนี่ยผมไปจัดรายการวิทยุที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา FM 90.5 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยพี่น้องประชาชนสามารถที่จะตามไปรวมพูดคุยได้ด้วยครับพักสักเดียวครับเดี๋ยวมาช่วงที่3ของรายการปีราบกาบเก้าเรามาคุยกันถึงแนวทางครับนักวิชาการตำปลือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำปลือนักวิชาการขาดหวังอะไรบ้างครับจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเมืองพี่น้องที่เป็นนักธุรกิจพี่น้องที่เป็นประชาชนคนหาดใหญ่พี่น้องประชาชนที่เป็นองค์กรภาคส่วนต่างๆเนี่ยที่จะมารวมกันคิดมารวมกันผลักดันเรื่องนี้นะครับพักสักเดียวกับพี่น้องครับ